Football by Air Arsenal.
วิเคราะห์ก่อนเกม ลาว U สิบเจ็ด ดวลเจ้าภาพคีร์กีซสถาน ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า เวลา ยี่สิบ นาฬิกา ศึกฟุตบอลเอเชีย U สิบเจ็ด เอเชียนคัพซาอุดิอาระเบีย สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือก เดินหน้าเข้าสู่ช่วงสำคัญ เมื่อทีมชาติลาว U สิบเจ็ด พร้อมลงสนามนัดที่ สี่ ของกลุ่ม B พบกับเจ้าภาพคีร์กีซสถาน U สิบเจ็ด ในค่ำคืนวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ โดยสถานการณ์ของทีมลาวกำลังยอดเยี่ยมสุดๆ หลังเก็บชัยชนะเหนือปากีสถาน สองต่อหนึ่ง ทำให้เก็บชัยชนะ สาม นัดรวด มี เก้า คะแนนเต็ม ยิงประตูรวมถึง สิบห้า ประตู เสียแค่ สอง ประตู ทำให้ยังอยู่ในเส้นทางลุ้นเข้ารอบอย่างสวยงาม เคียงคู่กับเยเมน ขณะที่ปากีสถานตามมาห่างๆ อยู่ที่ หก แต้ม สถานการณ์กำลังเข้มข้นทุกนัด ต่างฝ่ายต่างต้องการแต้ม เพื่อรักษาโอกาสเข้ารอบให้มากที่สุด ด้านคีร์กีซสถานเจ้าภาพของกลุ่มทำผลงาน สาม นัดแรกแบบทรงๆสุดๆ แต่ก็ค่อยๆ เริ่มจับจังหวะตัวเองได้ ผลงานของพวกเขาเริ่มจากการแพ้เยเมน สองต่อศูนย์ ต่อด้วยแพ้ปากีสถาน สามต่อหนึ่ง ก่อนจะมาระเบิดฟอร์มในนัดล่าสุด ถล่มกวมไปถึง เก้าต่อศูนย์ ชนิดเรียกความมั่นใจกลับมาทันเวลา การได้เล่นในบ้านท่ามกลางเสียงเชียร์ของแฟนบอลเจ้าถิ่นทำให้เกมนี้ยิ่งท้าทายสำหรับนักเตะลาวมากขึ้นไปอีก โดยเฉพาะการเล่นของคีร์กีซสถานที่มีความแข็งแกร่งทางร่างกาย และเน้นบอลเร็วสวนกลับเป็นอาวุธสำคัญ อย่างไรก็ตาม ลาว U สิบเจ็ด ที่โชว์ฟอร์มดุดันต่อเนื่อง แสดงให้เห็นถึงความสมดุลของทีมทั้งเกมรุกและเกมรับ สามารถผลิตสกอร์ได้เป็นกอบเป็นกำ ขณะเดียวกันก็เสียประตูน้อยมาก การประสานงานของแดนกลางที่ไหลลื่น การขึ้นเกมริมเส้นที่อันตราย และการเข้าทำที่เฉียบคม เป็นสิ่งที่ทำให้คู่แข่งต้องจับตา ลาวแสดงให้เห็นความมั่นใจทุกครั้งที่มีบอล และยิ่งเล่นยิ่งดี เมื่อรวมกับโมเมนตัมและความมั่นใจจากชัยชนะเหนือกวม และกัมพูชา ตามด้วยปากีสถาน ทีมจึงกำลังอยู่ในช่วงพีคของฟอร์มอย่างแท้จริง แม้เกมนี้จะเป็นบททดสอบสำคัญ เพราะคีร์กีซสถานเพิ่งมีฟอร์มยิง เก้า ลูกในเกมล่าสุด แต่เมื่อวัดกันแบบตัวต่อตัว ลาวยังคงมีภาพรวมที่เหนือกว่า ทั้งระบบการเล่น ความคล่องตัวของตัวรุก และการจบสกอร์ที่มีประสิทธิภาพมากกว่า การรักษาวินัยเกมรับคือกุญแจสำคัญ หากลาวสามารถคุมจังหวะเกม และไม่เปิดพื้นที่ให้คู่แข่งโต้กลับง่าย เกมนี้มีโอกาสเก็บชัยต่อเนื่องสูงมาก ส่วนสถานการณ์ตารางคะแนน ลาวและเยเมนมี เก้า คะแนนเท่ากัน แต่ลาวมีประตูได้เสียบวก สิบสาม ขณะที่เยเมนบวก สิบห้า ซึ่งทำให้ทุกประตูในเกมนี้มีความหมายอย่างยิ่ง เพราะส่งผลต่อโอกาสเข้ารอบอัตโนมัติ หากลาวชนะในนัดนี้ โอกาสเข้าสู่รอบสุดท้ายที่ซาอุดิอาระเบีย แทบจะแน่นอนทันที ก่อนจะไปลุ้นแชมป์กลุ่มกับเยเมนในนัดสุดท้าย เมื่อประเมินทุกปัจจัย ทั้งกลยุทธ์ ฟอร์มการเล่น และแรงจูงใจแล้ว เกมนี้คาดว่าจะเป็นแมตช์ที่สูสีในช่วงแรก แต่เมื่อเกมเริ่มเปิด ลาวจะค่อยๆ ครองเกมได้มากขึ้น และใช้ความแม่นยำในการเข้าทำสร้างความแตกต่าง แม้คีร์กีซสถานจะมีเสียงเชียร์ช่วยหนุน แต่คุณภาพและความมั่นใจของลาวกำลังมาเต็ม คาดว่าผลการแข่งขันมีแนวโน้มว่าลาว U สิบเจ็ด จะชนะ ค่ำคืนวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ คืออีกหนึ่งเกมสำคัญ ที่แฟนบอลลาวไม่ควรพลาด เพราะนี่อาจเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของทัพ U สิบเจ็ด ในการสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ ให้วงการฟุตบอลลาว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมชาติลาว U สิบเจ็ด
เกมเขายอมเขาความสามารถเขามันบ่สู้เขา
ขอบพระคุณครับ
มันเหนือเขาความสามารถ แต่สิ่งที่เขาเหนือเขาคืออย่าง ความสามัคคีเขาเตะบอลสิบเอ็ดคนเนาะ ทีมเวิร์กนี่แหละไอ้บอกว่าความสามัคคีคือพลังแห่งกล้าที่เขาใช้สนามมือนี้โอเคจะไหนเขาไอ้ขอทุกคนขอบใจโอเคยังอีกสองแมตช์เนาะเข้าใจป่ะโอเคนัดนี้แล้วแล้วโฟกัสนัดต่อไปโอเคเรื่องเราเขาหัดกลุ่มแบบเก่าเขาบอกประมาทคู่ต่อสู้ให้เราให้คู่ต่อสู้ประมาทเราเรื่องเอาลงโทษมันโอเคไป